สวัสดีครับ สวนกิตติธราครับผม อ่ะช่วงนี้บ้านผมก็ อากาศร้อนแล้วนะครับ ก็เมื่อคืนก็มีฝนแอบตกมานิดนึง ตกก็เหมือนไม่อยากตกครับ แอบตก อ่ะวันนี้จะพามาดูเพลี้ยไฟครับ พอดีเลย ของผมเจอเพลี้ยไฟครับ แล้วก็จะให้เพื่อนๆดูว่าลักษณะมันเป็นยังไง แล้วจัดการกับมันยังไง ถ้าดูหน้าตาผมเหมือนนิ่งจังเลยเจอเพลี้ยไฟหลายคนก็เครียด ไม่ต้องเครียดหรอกครับ ผมปลูกตั้งแต่ปี 2017 ครับ การเจอเพลี้ยไฟมันก็ไม่แปลกหรอกครับ มันก็ไม่ต่างจากอะไรที่เราเจอกับราใบจุดหรอกนะครับ เพราะว่าแต่ละฤดูเนี่ย ผักสลัดก็จะมีปัญหาแตกต่างกันออกไป ซึ่งตรงเนี้ย ถ้าเรารู้ล่วงหน้าว่าฤดูนี้เจอนี้ฤดูนั้นเจอนั้น เราก็แค่เตรียมตัวรับมือแค่นั้นเองครับมาดูครับถ้าเจอทำยังไง แล้ว ตัวไหนเอาอยู่เดี๋ยวขออนุญาตสลับกล้องแล้วมาดูกันครับ ผักร่อยหรอเลยฮะ เห็นไหมฮะยืนต้นอยู่เนี่ย เวลาผมเก็บมันจะมีบ้างครับ ต้นที่ไม่สวยเนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ย มันก็มีฮะ แต่ถามว่าไว้ทำอะไร เอาไว้เก็บกินเองครับ บางทีกินเองจนเบื่อเนาะ แต่ก็เดี๋ยวญาติเข้าสวนมาก็เก็บต้นขี้เหร่นี่แหละครับ ให้กินต้นสวยไว้ขาย <laughs> ทีนี้มาดูครับเพลี้ยไฟในผักสลัด ลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่เห็นไหมฮะ มันจะเป็นด่างๆเนี่ย จุดๆเนี่ย นี่คือเพลี้ยไฟถามว่าผมตกใจไหม ก็ไม่ตกใจนะครับ ก็คือผมรู้อยู่แล้วยังไงมันก็ต้องเจอ เพราะผมไม่ได้ฉีดป้องกันครับ อันนี้ผมรอให้มันเจอแล้วผมค่อยจัดการครับ นี่ เพลี้ยไฟที่สังเกตง่ายที่สุดนะครับ จะเป็นผักตัวสีแดง ต้นสวยๆ <laughs> ต้นที่ไม่สวยผมเก็บไว้กินเองอย่างเงี้ยฮะ เดี๋ยวนะ ให้ดูลายแบบลายมันหน่อย เป็นไงฮะ ลายชัดไหม ผมไม่แน่ใจว่าโทรศัพท์มันชัดหรือเปล่าเนาะ นี่ลายแบบนี้เลยครับ นี่คือเพลี้ยไฟนะครับ ถ้าถามผมว่าตัวมันหายไปไหนหมด เอาอยู่แล้วครับ เดี๋ยวไปพาไปดูว่าเอาใช้ตัวไหนเอาอยู่ แค่นี้ฮะ เนี่ยคือเพลี้ยไฟ ถ้าเราเก็บไว้มันก็จะลามเต็มเนี่ยดูโอ้โหใบไหนก็ขี้เหร่เนี่ยแล้วจะเก็บขายยังไง เพราะว่าผมส่งร้านอาหารญี่ปุ่นส่งโรงแรมอยู่แล้วเนาะ ยิ่งช่วงนี้ MotoGP ด้วยผมต้องส่ง MotoGP ถ้าเกิดผักสภาพนี้ไปนี่อายเขาเลยนะครับ เนี่ย เลยวันนี้พอดีครับ จังหวะเจอเพลี้ยไฟ เพลี้ยไฟมันมาจากไหน อากาศร้อนมันมาเองครับ เพื่อนเพื่อนจะซื้อมุ้งแบบราคาแพงสีขาวอะไรต่างๆ มาก็เอาไม่อยู่หรอกครับ มันมาหมดเลยเพราะตัวมันเล็กมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามดูว่ามันมีตัวเหลือหรือเปล่า มันไม่มีเหลือนะสิ ตัวมันจะเป็นแบบฝุ่นๆนะครับ คล้ายๆฝุ่น นี่ตัวที่มันตายเนี่ย นี่ฮะ นี่ตัวนี้ ตัวดำเนี่ยเล็กกว่าขี้มูกเนี่ยฮะ ตัวนี้เนี่ยนี่คือเขา แล้วจะมีเยอะมาก นี่ฮะเศษเขา นี่นะครับ บางทีเรานึกว่าฝุ่น ตอนแรกๆที่ผมเคยเจอนะ เพราะว่าบ้านผม ผมอยู่กลางสวนเนาะเขาก็ทำนาทำอะไรเขาก็มีการเผาตอซังข้าวเป็นเรื่องปกติยกเว้นปีนี้ที่เขาไม่ให้เผาเนาะผมก็นึกว่ามันเป็นเศษของการเผาอ้อยเผาตอซังข้าวมันแล้วมากระเด็นใส่ ที่ไหนได้ เพลี้ยไฟมารู้ตัวอีกทีก็แหมผักขายไม่ได้นะในสภาพนี้ผมก็ไม่กล้าขายหรอกครับขี้เหร่แล้วสำหรับผมนะ เนี่ยคือขี้เหร่เลย ดูรากหน่อย รากสวยแต่ผักขี้เหร่ก็ไม่ไหวนะครับ อันนี้ เพื่อนๆมันเนี่ยผมเก็บไปหมดแล้วเพราะว่าตัวนี้เหลือตัวที่ขี้เหร่ทีเนี้ย เบื้องต้นถ้ามันเป็นเพื่อนๆฉีดน้ำก็ได้ แต่ละพื้นที่มันต่างกันนะครับ บางพื้นที่ฉีดน้ำก็เอาอยู่ แต่เวลาฉีดน้ำเราใส่เครื่องฉีดก็ได้ครับ เป็นแบบ เดี๋ยวผมพามาดู ผมใช้อยู่ 2-3 แบบ เพราะว่าผมไม่ได้มีสายแบบเนี้ยเดินฉีดข้างในสวนอยู่แล้ว ผมใช้ตัวนี้ เมื่อก่อนใช้ตัวนี้ครับ มันก็เป็นแบตเตอรี่แต่พอผมอยู่สวนในไฟฟ้าประปาไม่มีหลังๆผมใช้ตัวนี้เลย คือตัวนี้มันใส่น้ำ16 ลิตร แต่ไม่ใช่ว่าอุ้ยฉันแก่แล้วฉันพูดไม่เราไม่จำเป็นต้องใส่น้ำเต็มก็ได้นี่ครับใส่ 3-4 ลิตรก็ได้ แต่ว่าแรงเวลาเขาฉีดเนี่ยมันจะฟุ้งแล้วก็กระจาย สามารถฉีดไปโดนใต้ใบโดนตรงนั้นตรงนี้เวลาฉีดน้ำหลายคนฉีดแล้วบอกว่ามันไม่ตายหรอกพี่ บางพื้นที่ตายครับ ก็คือการฉีดถ้าไม่โดนตัวเขาเขาไม่ตายแต่สำหรับบางพื้นที่ฉีดแล้วเอาไม่อยู่ทำไงพี่ ผมใช้ตัวนี้ครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ มันเป็นชีวภาพเพราะผมเชื่อว่า ผมไม่ได้มาโฆษณาขายนะผมไม่มีขาย <laughs> คือผม กำลังจะบอกกับเพื่อนๆว่า ถ้าเกิดเราฉีดน้ำแล้วเนี่ยเอาไม่อยู่ หรือใช้น้ำหมักอะไรก็แล้วแต่เอาไม่อยู่ ใช้ตัวนี้เพื่อนๆก็จิ้มที่หน้าจอมันก็ขึ้นมา เขาขายที่ Shopee ที่ Lazada เพื่อนก็ไปซื้อเอาเองครับ แค่นั้น เพราะเป็นผลิตภัณฑ์ที่มันเป็นออร์แกนิกนะครับ มันไม่ใช่สารเคมีจ๋า คือเราจะสามารถมั่นใจและคิดว่ามันปลอดภัย เพราะว่าอย่างผมเนี่ยผมส่งร้านอาหารญี่ปุ่นส่งโรงแรม ผักผมที่ทำผมจะไม่ใช้สารเคมีในการฆ่าหนอนฆ่าแมลงอะไรก็แล้วแต่ผมไม่ใช้เลย แต่ถ้าเป็นเพลี้ยไฟเนี่ยมันต้องใช้สารออร์แกนิกถึงจะเอาอยู่ครับ ไม่อย่างนั้นมันเอาไม่อยู่จริงๆ ก็ลองดูแล้วก็ไปปรับใช้เอานะครับ ในส่วนตรงนี้เบื้องต้นลองน้ำเปล่าดูก่อน แต่น้ำเปล่าไม่ใช่ว่าฉีดตอนที่แดดเปรี้ยงอย่างเงี้ยแล้วฉีดไม่เอานะครับ เพราะว่าถ้าแดดแรงๆผักเจอน้ำมันก็ไม่ต่างกับฤดูฝนนะครับ น้ำเกาะที่ใบเจอแดดมา วันนี้ไม่เป็นไรครับ อีก2วันนี้ใบไหม้ก็เป็นลักษณะอย่างนั้นได้เหมือนกันนะครับ ก็ดูแล้วก็ปรับใช้เอาในส่วนตรงนี้ เมื่อคนใดทำผักสลัดอยู่เจอปัญหาคอมเมนต์ได้นะครับ อยากได้ปุ๋ยเมล็ดพันธุ์ที่ทางสวนใช้อยู่ก็แอดไลน์มาถามได้ในส่วนตรงนี้ เพราะว่าผมขายผัก ทั้งปีทุกฤดู การที่จะขายส่งร้านอาหารหรือโรงแรม ยิ่งโรงแรมระดับ5ดาวเนี่ย ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ไม่ใช่เราจะต้องขายถูกให้เขาซื้อนะครับ คือต้องมีผักที่มีคุณภาพให้เขาตลอดทั้งปีตามที่เขาต้องการ แค่นั้นครับ แต่ดีอย่างหนึ่งคือ ถ้าเขามีอีเวนต์ใหญ่เขาจะบอกเราล่วงหน้าว่าช่วงนั้นต้องการผักเยอะหน่อยนะ ประมาณเท่านั้นเท่านู้นเท่านี้ตัวนั้นเท่านั้นเท่านู้นเท่านี้ก็เตรียมให้เขา ถามว่าสวนผมทำทันไหมไม่ทันหรอกครับ ผมมีลูกสวน ลูกสวนก็คือเพื่อนผม ญาติผมพี่น้องผม ที่บางคนเขาไม่ได้ทำงานหรือบางคนมีเวลาว่างก็มาปลูกผักให้ผม ผมก็ให้เอาปุ๋ยกับเมล็ดพันธุ์ที่สวนผมไป ผมก็รับซื้อเขาคืนเอาไปขายต่อ เพราะผมจะควบคุมคุณภาพด้วย ถ้าคุณภาพไม่ได้ ผมก็ไม่ส่งหรอกครับ ส่งไปก็เป็นการฆ่าตัวเอง แค่นั้นแหละครับเพื่อนคนใดทำผักสลัดอยู่เจอปัญหาคอมเมนต์ถามนะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เพลี้ยไฟมาผมก็ไม่ได้ดีใจหรอกนะครับ ก็ต้องรีบ ฉีดคลุมมันหมดเลยนี่เลยครับ ฉีดกระทั่งต้นพันธุ์ก็ฉีดได้นะ ผมฉีดเลย จริงๆเนี่ยมันควรปลูกแล้ว แต่พอดีรุ่นเนี้ยผมให้ลูกสวนไปด้วย แล้วก็มีเพื่อนมาขอเอาไปด้วย เพื่อนเอาไปเมื่อวานก่อนก็ไม่เยอะครับ170ให้ลูกสวนไป แค่150ผมปลูกก็ไม่เยอะปลูกนิดเดียว อันนี้ก็ให้ลูกสวนอีกคนนึง แค่นั้นเลยครับ แบ่งกันปลูกไป เพราะว่าถ้าหน้าร้อนกับหน้าฝน ผมจะปลูกแบบเกิน 100%เลยเพราะว่าเพื่อนๆเนี่ย เพราะว่าผักบางทีมันเจอฝนเจออะไรแล้วมันน้ำหนักมันไม่ค่อยดีเนาะเราก็ต้องปลูกให้มันมากกว่าปกติ เพื่อให้มีกับลูกค้า แต่ถ้าฤดูนี้มันหนาวหนาวเนี่ยผมไม่ค่อยปลูกเยอะหรอกครับผมให้ลูกสวนปลูกไปให้เขาเอากำไรไปเราแค่ซื้อมาขายไปให้เขา ส่วนฤดูที่ทำยากเราต้องลุยเองครับไม่งั้นไม่มีผักส่งอ่ะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ